สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการเตรียมตัวก่อนการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะคะ ผู้ป่วยจะได้รับการเตรียมลำไส้ใหญ่อย่างน้อย 2 วันนะคะ 2 วันก่อนการส่องกล้อง ควรทานอาหารอ่อน เช่น โจ๊ก ข้าวต้มสีขาว ขนมปังขาว ไข่ขาว และเนื้อปลา ควรดื่มเฉพาะอาหารเหลวใส เช่น น้ำซุปใส น้ำหวาน น้ำผลไม้ไม่มีเยื่อปน ปริมาณมากกว่า 3 ลิตรต่อวัน หรือเทียบเท่า 12 แก้วนะคะ งดอาหารที่มีกากใยมาก เช่น ผักผลไม้ ข้าวกล้อง งดนม ชา กาแฟ เพราะจะทำให้มีปัสสาวะมาก งดอาหารที่มีสี เพราะจะทำให้มีสีตกค้างในลำไส้ ทำให้การวินิจฉัยขณะส่องกล้องผิดพลาดได้ ผู้ป่วยบางรายอาจได้ยาระบายเพิ่มก่อนนอนนะคะ 1 วันก่อนการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะคะ มื้อเช้าและมื้อกลางวันก่อนการส่องกล้อง ให้รับประทานเหมือน 1 วันแรกนะคะ มื้อเย็น รับประทานอาหารเหลวใส เช่น น้ำซุปใส น้ำหวาน น้ำผลไม้ที่ไม่มีเยื่อปน น้ำเกลือแร่ไม่มีสีค่ะ ขั้นตอนการเตรียมล้างลำไส้โดยใช้ยาระบาย จะดื่มจำนวน 2 วันนะคะ วันละ 2 ครั้งก่อนการส่องกล้องดังนี้ ครั้งที่ 1 เวลา 14.00 น. ดื่มยาระบายปริมาณ 1 ลิตรให้หมดภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ ครั้งที่ 2 เวลา 19.00 น. ดื่มยาระบายปริมาณ 1 ลิตรให้หมดภายใน 1 ชั่วโมง ทุกครั้งที่ถ่ายอุจจาระควรดื่มน้ำอีกประมาณ 1 แก้วนะคะ ยาระบายจะช่วยกระตุ้นลำไส้และอุจจาระให้บ่อยขึ้น สามารถดื่มน้ำเปล่า น้ำซุปใส น้ำเกลือแร่ไม่มีสี เพื่อทดแทนน้ำที่เสียไปได้ จนถึงเวลางดน้ำงดอาหาร งดนม ชา กาแฟ หลังทานยาระบาย งดน้ำและอาหารหลังเที่ยงคืนนะคะ วันที่ส่องกล้อง งดน้ำและอาหารหลังเที่ยงคืน เช้าวันส่องกล้อง ใช้ยาถ่ายสวนทวารหนัก นำยาที่รับประทานประจำมาโรงพยาบาลด้วยนะคะ เดินทางมายื่นบัตรนัดตามสถานที่และเวลาที่ระบุไว้ และควรมีญาติมาด้วย นำแผ่นรองซับมาด้วย 2 แผ่นนะคะ การสังเกตอุจจาระหลังทานยาระบาย ผู้ป่วยจะถ่ายเหลวประมาณ 1-3 ชั่วโมง และผู้ป่วยจะต้องงดน้ำงดอาหาร 4-6 ชั่วโมง ตามใบคำแนะนำของแพทย์ อุจจาระที่สะอาดจะมีสีเหลืองใส ไม่มีกาก เศษอาหารปนในอุจจาระ โดยแนะนำให้ผู้รับการตรวจถ่ายรูปในโถสุขภัณฑ์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยประเมินความสะอาดก่อนเข้ารับการส่องกล้องค่ะ คำแนะนำหลังการส่องกล้องนะคะ หลังสังเกตอาการหลังส่องกล้องประมาณ 2 ชั่วโมง หากไม่มีอาการผิดปกติ ผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้ ผู้ป่วยที่ได้รับยาระงับความรู้สึก อาจมีอาการง่วงเพลีย ผู้ป่วยจึงจำเป็นต้องมีญาติมาด้วยทุกครั้ง หลังส่องกล้องทุกครั้ง ผู้ป่วยจึงไม่ควรขับรถ หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร หรืองานที่ต้องตัดสินใจอย่างน้อย 24 ชั่วโมง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ ผู้ป่วยสามารถรับประทานอาหารและทำกิจกรรมได้ตามปกติค่ะ หลังการตรวจอาจจะมีลมและแน่นในท้องเล็กน้อยจากการเป่าลมไปในลำไส้ระหว่างการตรวจ ให้สังเกตอุจจาระอาจจะมีเลือดปนออกมาเล็กน้อย ถ้ามีเลือดออกมากผิดปกติ หรือมีอาการผิดปกติเช่น ปวดท้องมาก ท้องแข็ง มีไข้สูง ให้รีบกลับไปพบแพทย์ทันทีไม่ต้องรอให้ถึงวันนัดนะคะ ข้อควรระวังที่ควรแจ้งให้แพทย์ทราบนะคะ หากผู้ป่วยทานยาหรือมีโรคประจำตัวได้แก่ ผู้ป่วยที่ทานยาต้านเกล็ดเลือดได้แก่แอสไพริน โคลพิโดเกรล หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดเช่น วาฟาริน ผู้ป่วยที่มีอาการหอบหืด ผู้ป่วยโรคไต ผู้ป่วยตั้งครรภ์ ผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก ควรแจ้งให้แพทย์ทราบนะคะ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่จำเป็นต้องเตรียมลำไส้ให้สะอาด เพราะจะทำให้การตรวจวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำ รวมถึงการทำหัตถการต่างๆได้ผลดี การปฏิบัติตนตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด จะทำให้ผลการตรวจออกมาดีที่สุดนะคะ